น้องๆ ทุกคนเคยนอนตื่นสาย หรือตื่นมาแล้วรู้สึกว่าไม่สดชื่นกันไหมคะ เรารู้ไหมล่ะว่าต้นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นมันเกิดจากอะไร มันก็เกิดขึ้นจากว่าเรานั้นนอนไม่เพียงพอ หรือไม่ก็ตารางชีวิตประจำวันของเรานั้นไม่ถูกต้องนั่นเอง วันนี้เราจึงมาเสนอตัวช่วยที่จะทำให้ปัญหานี้หมดไป โดยเจ้าเครื่องนี้คือเครื่องที่จะช่วยให้เรานั้นนอนได้เร็วขึ้น อีกทั้งยังทำให้เราตื่นได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ วิธีการใช้เครื่องตัวนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลย แค่ใช้ควบคู่กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Bedbox ที่เราคิดค้นขึ้นมา เพื่อใช้ control และตั้งค่าต่างๆ โดยเราจะนำเครื่องตัวนี้ไปไว้ใต้เตียง เพื่อให้มันเตือนเราตามเวลาที่เรากำหนดไว้ในแอปนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันหลักๆของเครื่องนี้นะคะ ก็จะส่งเสียงและสั่นเมื่อถึงเวลานอนและเวลาตื่น ตามที่เราตั้งค่าไว้ในแอป อีกทั้งยังมี indicator เพื่อวัดน้ำหนักว่าคุณมานอนที่เตียงในเวลานอนแล้วจริงหรือไม่ และคุณลุกจากเตียงในเวลาตื่นหรือยัง ซึ่งข้อดีของเครื่องนี้เนี่ยก็คือขนาดของมันเนี่ยเล็กกระทัดรัด สามารถพกพาได้สะดวก อีกทั้งยังมีน้ำหนักที่เบา ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ไกลแค่ไหนก็สามารถนำเจ้าเครื่องตัวนี้ไปด้วยได้ค่ะ มาต่อที่ตัวแอปพลิเคชันกัน โดยแอปพลิเคชันของเราที่มีชื่อว่า Bedbox เนี่ย เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้ว เราจะต้องทำการเชื่อมตัวแอปกับ Innovation ของเรา และอุปกรณ์ของเราที่เราใช้อยู่ เช่น iPad โน้ตบุ๊ก ทีวี และ Wi-Fi เพื่อจำกัดการใช้งานของอุปกรณ์เมื่อถึงเวลาเราเข้านอนค่ะ
แต่ทุกคนอาจจะกังวลกันใช่ไหมคะ ว่าถ้าเราไม่สามารถใช้อุปกรณ์ในเวลานอนได้ แล้วถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ ในส่วนของ Emergency Call นะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ หรือหากมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้แอปอื่นๆในมือถือ เราก็จะมี password ที่ตัวเครื่อง Innovation ของเรา ให้ใส่เพื่อปลดล็อกมือถือค่ะ ส่วนฟังก์ชันหลักๆของแอป Bedbox ของเรานะคะ ก็จะมีสามารถตั้งเวลานอนและตื่น ตั้ง location ภายในบ้านเพื่อจับการเคลื่อนไหวว่าเรานั้นไม่ได้อยู่บนเตียงนอนในเวลาที่เราต้องตื่นนอน แจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมด จับการเคลื่อนไหวของโทรศัพท์มือถือ นอกจากนี้นะคะ แอปของเรายังสามารถแจ้งเตือนได้ด้วยค่ะ ว่าเวลานี้เราควรที่จะทำอะไรแล้ว เช่น เวลานี้เราควรที่จะอาบน้ำได้แล้วนะ หรือเวลานี้ใกล้ที่จะถึงเวลาที่เราต้องเข้านอนแล้วนะ หากคุณนอนไม่หลับจริงๆ เราก็มีตัวช่วยค่ะ คุณสามารถเลือกเสียงในแอปของเราไม่ว่าจะเป็นเพลงคลอเบาๆ ASMR The Ghost เพื่อช่วยให้คุณนอนหลับให้สบายมากขึ้นได้ค่ะ และหากบ้านของใครนะคะที่มี Smart Home แอปนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Smart Home ของคุณได้ค่ะ สามารถเปิดปิดไฟและเครื่องปรับอากาศได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนในการตั้งเวลานอนและเวลาปลุกก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ เพียงแค่คุณกดเข้าไปในแอป เลือกเวลาที่ต้องการ และเปิดการแจ้งเตือน เท่านี้เองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ปัญหาเรื่องการนอนและตื่นของคุณจะดีขึ้นแน่นอน เมื่อคุณมีสิ่งนี้ ไม่เชื่อก็ลองดูสิคะ